สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางช่องของเรานั้นจะมานำเสนอคอมเมนต์ชาวเวียดนามนะครับที่ได้คอมเมนต์ศึกนะครับระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆพบกับโคตะมิอุระนะครับแต่ก่อนจะไปพบกับคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดของการชกครั้งนี้แบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ บัวขาวบัญชาเมฆไม่อ่อนโยนจัดหนักใส่โคตะมิอุระ เมื่อ 19 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับตั้งแต่เวลา 21:15 น.เป็นต้นไปนะครับทางช่อง Workpoint นะครับได้มีการถ่ายทอดสด ระหว่างบัวขาวปะทะกับโคตะนะครับนักชกชาวญี่ปุ่นหนุ่มหล่อนะครับโดยทั้งคู่นั้นขึ้นชกกันในศึกราชดำเนินเวอร์ซีรีส์ที่เวทีมวยราชดำเนินสำหรับผลการชกในครั้งนี้นะครับเรียกได้ว่าสุดยอดความมันนะครับบัวขาวบัญชาเมฆจัดหนักนะครับ จัดเข่าใส่ชุดใหญ่นะครับก่อนเอาชนะน็อกโคตะมิอุระนะครับนักชกชาวญี่ปุ่นที่สู้ไม่ไหวไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดยตลอดการชก3ยกบัวขาวและโคตะนั้นต่างฝ่ายต่างออกอาวุธจนเรียกเสียงฮือฮาจากผู้ชมในสนามกระทั่งยกที่3บัวขาวออกอาวุธชุดใหญ่ใส่โคตะนะครับจนสุดท้ายแล้วกรรมการให้ยุติการชกในที่สุด และต่อจากนี้นะครับเราลองมาฟังความคิดเห็นจากแฟนๆชาวหมัดมวยนะครับ จากประเทศเวียดนามกันเลยครับ คนแรกคอมเมนต์ว่าบัวขาวคือนักชกที่มีรูปแบบการต่อสู้ ที่น่าเหลือเชื่อที่สุดและเป็นคนที่เคารพคู่ต่อสู้มากที่สุดขอให้เขาชนะตลอดไป คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าครึ่งหลัง เป็นผลงานบัวขาวพลาดอย่างตั้งใจตีเบาๆน่ะสร้างเอฟเฟกต์สุดดราม่าให้กับแมตช์นี้ แต่ถ้าชกจริงน่ะไม่เกิน10วินาที คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แมตช์สวยเป๊ะคอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า พูดในสิ่งที่ทุกคนรู้เกิดอะไรขึ้นกับคนที่ต่อสู้กับลูกปีศาจที่สำคัญนะโคตะหล่อ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเวียดนามยังไม่มีใครสู้กับบัวขาวนั่นไม่ใช่เพราะว่าไม่มีคุณสมบัติแต่ไม่มีใครกล้าสู้ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าว้าวแฟนสาวโคตะไปไหนแล้วสวยจัง คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าชนะหรือแพ้ไม่สำคัญสำคัญคือต้องหล่อทั้งเวียดนามและญี่ปุ่นน่ะก็ไม่สามารถเอาชนะบัวขาวลูกปีศาจได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ลูกของมนุษย์ไม่ใช่ลูกของมาร คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาแพ้คนมีคลาสไม่ใช่แพ้คนโง่แต่พูดว่าการสูญเสียช่างสวยงาม ให้คิดให้รอบคอบก่อนจะพูดเพื่อตัวเอง คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ากรรมการบอกหยุดสู้จะต่อยให้ตาย คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเมื่อไหร่บัวขาวจะสู้แบบไม่สวมถุงมือกันนะทุกคนนะใครๆก็รู้ คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าล่าสุดผมเห็นว่าทหารญี่ปุ่นมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ เมื่อแพ้น่ะจะร้องไห้เหมือนเด็กๆจะเสียฟอร์มไป คอมเมนต์ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าโคตะ ไม่ได้พูดอะไรผิดหรือถ่อมตัวเกมนี้น่ะมีผู้ชนะและผู้แพ้ทำไมเพียงเพราะคนที่มีชื่อเสียง หรือหน้าตาดีคุณต้องโกรธล่ะและไม่ทำอะไรเพื่อทำให้ตัวเอง ต่ำต้อยโคตะน่ะได้รับเชิญจุดประสงค์ของ BTC คืออะไรน่ะพวกเขารู้ดีที่สุดในตัวเองแต่ในทางทฤษฎีแล้วมันคือการจับคู่แบบโชว์ แต่แน่นอนว่าคุณบัวขาวน่ะแสดงให้เห็นในอีกระดับหนึ่ง เด็กชายมีการแข่งขันระดับมืออาชีพเพียงหนึ่งนัด เมื่อต้นปีทัศนคติของเขาน่ะถ่อมตนและใจดีเสมอ พวกคุณน่ะเอาแต่พูดถึงคนในสังคมนี้วงเล็บไอดอลหรือแฟนเพราะ อัตตาของคุณน่ะคุณนั่นแหละที่ใช้ชีวิตในแง่ลบและตกต่ำทำให้คนอื่นดูตลก